สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องแดกแหลก channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมากินเมนู ไข่นกกระทาดองซีอิ๊ว50 ฟองเลยค่ะทุกคน น่ากินไหมคะ
เยอะมาก จะกินหมดไหม
อุ้ยมันเป็นฟองน้อยๆนะ แต่แบบว่า ว้าว เนี่ยข้างในมันแบบแอนใส่น้ำซีอิ๊วลงไปด้วย น้ำดองซีอิ๊วลงไปด้วย ทุกคนคะ ก็ไม่ต้องรีรอหรือรอช้าอะไรละค่ะ มาแซ่บๆกับ ไข่นกกระทาดองซีอิ๊วครั้งแรกของแอนกันเลยดีกว่าค่ะ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆเด็ดๆสูตรแอนตามเคย
ลุย ฟองนิดเดียวเองอะ
ใช่ ฟองนิดเดียวค่ะ แล้วก็
เห็นไหมทุกคน
เราก็เลยต้องกินต้อง50 ฟอง อันนี้ก็เราจะใส่ข้าวด้วยค่ะ แล้วก็อันนี้ก็ไข่ นี่ค่ะทุกคน ไข่ก็จะเป็น ลูกน้อยๆ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด
เอาน้ำจิ้มใส่นี้ให้หน่อย นี่แบบ โดด
น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ นี่ค่ะ เห็นแล้วน้ำลายแตกเลยค่ะ
ๆอร่อยดี มีรสชาติซีอิ๊ว
อือหื อ
เผ็ดน้ำจิ้ม มีรสชาติซีอิ๊วด้วย
แซ่บมาก บอกเลย นี่ค่ะ
อุ้ย
ขอ2ลูกได้ไหมอะ ลูกเดียวมันน้อยไปอะ เดี๋ยวขอไข่นี่ค่ะ ทุกคนค่ะ ว้าว เยิ้มเยิ้ม
นี่นะครับ
ไม่เคยลองเหมือนกันค่ะ เคยลองแต่ไข่ดองน้ำปลาธรรมดา แต่วันนี้เอาไข่แดงของไข่นกกระทามาดอง
ไข่นกกระทา
อือหือ
ใส่น้ำจิ้มไปเลย ไม่ต้องห่อแล้วครับเรา สาย hardcore กินเลย อือหือ คือดีมาก
ใส่ข้าวก็จะแบบว่า ดีกว่าหน่อยหน่อย นี่ค่ะทุกคนปึ๊บ
เราใส่โดดๆครับไม่ต้องห่อ
ไม่ดี อันนี้ชอบห่อ ชอบกินสาหร่าย แบบว่า เวลาเราดองไข่ ไก่ก็จะมีติดคาวนิดๆเนาะ
อันนี้ไม่มีกลิ่นอ่ะ
อันนี้ไม่มีกลิ่นเลยค่ะ เนี่ย
คือดี คือดี
ดีมาก แล้วก็แบบว่า
เลิศมากค่ะแม่
ครั้งแรกด้วยค่ะ
นี่ครับ
มันไม่ออก
มันจะไหลไหมจะไหลไหม มันไม่ทำไมไม่ไหลอ่ะเนี่ยกันไหลแล้วไหลแล้วนี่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  ตุ้ม ฟองอาจจะเล็กหน่อยเราก็จะใส่สัก2 ฟอง
มันๆด้วยนะคะแบบ ถ้ากินแบบไม่ใส่ข้าวแล้วกินไข่เลยอ่ะมันจะไข่มันออกมันๆด้วย
ไหลสิ
เค็มนิดๆ
นี่ไง
นี่
สีสวยอยู่แล้วเนี่ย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 
ไข่มันไม่ค่อยออกเราต้องเอานิ้วรูดหน่อย
มาน้ำจิ้ม
นิ้วรูด
ซีฟู้ด
นี่ค่ะ สองฟองเยิ้มๆไปเลย
แล้วก็พันครับพัน พันฟึบ เฮ้ยจะหลุดไหม คนละแนวเลยนะ
คนละแนวกับอะไร
กับกินแบบ ไม่ต้องใส่ข้าวไม่ต้องห่อเนี่ย
อะไรอร่อยกว่ากัน
กับที่กิน
อันไหนอร่อยก่อน
กับน้ำจิ้มเลยอ่ะ
อันไหนอร่อย
ก็ แตกต่างกันอ่ะ
อันนี้จะมีถ้ากินแบบนี้จะมีกลิ่นหอมของ
ใช่สาหร่าย
สาหร่ายแล้วก็ความหนึบของข้าวด้วยค่ะ นี่
ดื่มด่ำดื่มด่ำ นี่อันนี้ฟองใหญ่หน่อย ซึ่งสีสวยนะทุกคน ดูครับสีแบบสวย
คือมัน
สีสวย
สีส้มมากอะ
สีออเรนจ์มาก
จ้ะ พ่อเก่งภาษาอังกฤษนี่ค่ะ
นี่ครับนี่เห็นกันไหม มาใส่น้ำจิ้ม
ครั้งแรกนะไข่แดงจิ๋ว
ไข่
ไข่นกกระทาดองน้ำปลา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดองทิ้งไว้ต้อง
เฮ้ยเฮ้ย
1 คืนค่ะ สาหร่ายยี่ห้อนี้ไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่เนาะ ยี่ห้อเก่ากรอบกว่า
เราใส่น้ำจิ้มดูดเลย
อะไร
ไม่ห่อแล้วครับ
ทำไมไม่ออกนี่ค่ะทุกคน
นี่
เฮ้ยมันไม่ออกเท่าไหร่
เฮ้ยมันไม่ออกอ่ะ
ต้องแบบบางทีต้องใช้นิ้วค่อยๆค่อยๆเขี่ย ต้องขอ2 ฟองอะค่ะเพราะว่าแบบ มันน้อย
สลาย เขาเรียกสลายอะไรนะ
ไม่รู้ สาหร่ายอบแห้ง
ไม่มีผักแก้มเลยวันเนี้ย
ไม่มีปกติก็จะมีแตงกวาแบบนี้ไม่มี คิดไว้แล้วว่าแบบ กินกับสาหร่าย ไข่จิ๋วหลิว50 ฟอง ของเรา นี่ค่ะ
ไข่จิ๋วไข่จิ๋ว ไข่นกกระทา นี่ครับ
ไข่แดงนกกระทาดองน้ำปลาค่ะ
เราใช้เฉพาะไข่แดง
ไข่ขาวเราทอดกินแล้ว
ใช่ไหม ไข่ขาวทอดกินไปแล้ว ดูดไม่ออกแทบจะดูดทั้งเปลือกอะ
ให้เรากินเปลือกด้วย เรากินหมดเกินครึ่งแล้วเนี่ยพี่
โอ้
น้ำบอกไม่ห่อ
ห่อ ก็เปลี่ยนมาไงเป็นแนวไงแนวห่อ เป็นแนวห่อไหม นี่ครับ โอ้โห
ไข่แดงไม่ยอมออก ออกแต่น้ำจิ้ม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไหล ไหลสิไหลโอ้โหมันติดหนึบอันเนี้ย
อันนิ้วเขี่ยลงแบบ
ไม่เอา จะให้มันไหลลง
แล้วแต่
มาแล้ว ทุกคนรอชม
ลุ้นไปด้วยเลย
รอชม
สาหร่ายเปียกหมดพอดีค่ะทุกคน
นี่ครับ ออกมาแล้วครับ สีแบบออร่ามาก
นี่ค่ะ
ลองทำทานกันดูนะครับทุกคน
ทำทานกันดูนะคะ หน้าโดน
ขอชิมน้ำหน่อยนะ กินไปเกินครึ่งละ
เกินครึ่งเยอะแล้วค่ะค่อนแล้วค่ะ โอ๊ยจะหยิบไข่มาก่อนเพื่อ
เฮ้ย
งงเหมือนกัน
เฮ้ยเฮ้ย เอานี่เอามานี่ นี่ครับ คน อ่ะ นี่เสิร์ฟให้ครับเสิร์ฟ
ช้อนมาสิ
เอาไป
พริกเยอะๆนัวๆเลย ไม่ใส่น้ำจิ้มเหรอ
มา อือหือ ฟองแบบจิ๋วมาก
พับหน่อย
อ๋ออยากม้วนแล้วก็ยัดเข้าไป
อืม
ยัดเลยนะครับนี่
อร่อย
อร่อย
ขอเคลียร์ๆก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่หลุด เว้ย อือหือ
เราจะกินหมดไหม
มันจะเหลือไหมล่ะแต่สาหร่ายหนูหมดแล้ว
เราจะกินหมดไหมทุกคน รอชม ดูมันไม่ออก
ดูดไม่ออก
มันเหลือ
หนูหมดแล้วนะสาหร่ายอ่ะ
ไม่ไหวแน่แล้ว
อิ่มเหรอ ขอกินสาหร่ายงั้น
แน่นท้องแล้วทุกคน
นี่ค่ะ ฟึบ ขอแบบจุกๆได้ปะ
จุกมาก
ขอแบบจุกๆแบบว่า
โอ้3ฟองเลยเหรอ
ใช่ถ้าไม่เขี่ยมันไม่ออกเลยอะ
น้ำจิ้มรสเด็ด
จุกๆเลยค่ะทุกคนน้ำจิ้มแซ่บๆ อืม
ข้าวร่วงเลยเธอข้าวร่วงเลย
มันจะใส่ไข่ สาหร่ายทะลุ
อะไรอ่ะ
ไม่ได้ใส่ไข่ไงสาหร่ายก็เลยทะลุลง
หวานเจี๊ยบ
อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วนะทุกคนไม่ไหวแน่นมาก
ทุกคนคะช่วงนี้โควิดระบาดมากนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะแล้วก็สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องแดกแหลก Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวแล้วกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ